เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอโอสดีเพื่อนชาวกินองเบทุกคน วันนี้นะครับก็พบการเล่นเวอร์ชันปรับใหม่นะครับผมซึ่งไม่ใช่แบล็คเบอร์รี่นะ แต่เป็นตัวของคิวไฟฟ้าช็อตที่ปรับมาใหม่นะฮะสำหรับคิวไฟฟ้าช็อตที่ปรับมาใหม่เนี่ยก็มีการเพิ่มแต้มความสามารถของสมบัตินะแค่นั้นเลย patch นี้ก็ไม่ได้ buff ตัวคุกกี้อะไรมานะ แล้วก็ไม่มีอะไรใหม่เลย มีแค่ buff สมบัติอย่างเดียวเนาะโอเคสำหรับตัวของสมบัติคิวไฟฟ้าช็อตเนี่ยอันนี้ผมไปคำนวณมาให้แล้วก็คือเวลาที่ใช้ความสามารถเนี่ยแต้มโดยรวมเนี่ยมันจะได้อยู่ที่ประมาณสองล้านเก้าถ้าเป็นแบบอันเก่านะ ส่วนถ้าอันใหม่เนี่ยแต้มมันขึ้นมาหกแสนก็กลายเป็นสามล้านห้านะ ซึ่งถามว่าขึ้นมาเยอะไหมก็ขึ้นมาเยอะอยู่ แต่ทีนี้เนี่ยพอไปเทียบกับพวกสมบัติใน meta เนี่ยมันก็ยังสู้ไม่ได้อยู่ดีนะ ด้วยความที่สมบัติใน meta เอาผมสมบัติใหม่สองชิ้นแบบง่ายๆเลยเอามาเปรียบเทียบเลยก็คืออย่างขวดสารเคมี X สารเคมี X เนี่ยสิบแปด วิเราได้แต้มสี่ล้านห้าอันนี้ไม่นับรวม combo bonus เลยนะ หรือจะเป็นตัวของเครื่องบินจรวดกระดาษสี อันนั้นอ่ะก็คือทุก แปด วิได้ สอง ล้าน ถ้าคูณสอง สี่ สิบหก วิก็เท่ากับว่าได้ สี่ ล้านอ่ะแต้มมันก็เยอะกว่าคิวไฟฟ้าช็อตเห็นเห็นอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นสมบัติชิ้นนี้เนี่ยประโยชน์ของมันยังคงเหมือนเดิมคือเป็นสมบัติที่เน้น support สายเยลลี่มากกว่า ก็มันเนี่ยมีความสามารถในการผลิตเยลลี่ที่ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็คือทุก ยี่สิบ วิเนี่ยเราจะได้กล่องลูกบาศก์มาที่เวลาเก็บแล้วเนี่ยเราจะมีออร่าแม่เหล็กเป็นระยะเวลาประมาณ สิบ วินาทีเนาะ ก็ทำให้ตัวของสมบัติชิ้นนี้เนี่ยถือว่าเป็นสมบัติที่ค่อนข้างจะถือว่ามีประโยชน์ประมาณนึงนะ ถ้าเอาไปเล่นกับสายเยลลี่ ยิ่งเอาไปเล่นกับพวกตัวที่ไม่มีแม่เหล็กแบบแบล็คเบอร์รี่หรือจะเป็นตัวของน้องแคนดี้โคนที่เพิ่ง buff มา patch ก่อนเนี่ยผมมองว่าก็เอาไปใช้ combo กันได้ดีนะ เพราะว่าตัวพวกนั้นอ่ะมันไม่มีแม่เหล็กถูกไหมอ่ะอย่างแบล็คเบอร์รี่เป็นตัวที่วิ่งสด น้องแคนดี้โคนก็เป็นตัววิ่งสด พอมีลูกบาศก์มาก็ช่วยทำให้เล่นง่ายขึ้นนะฮะ ซึ่งพอไปเล่นกับตัวพวกนั้นมันก็ได้สิทธิประโยชน์ค่อนข้างดีแหละ เพราะว่าถึงแม้ว่าแต้ม base สมบัติจะน้อยแต่ว่ามันได้เรื่องของปริมาณเยลลี่ที่เยอะ แล้วก็มี combo bonus ด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือได้ออร่าแม่เหล็กที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์สูง แต่ทีนี้เนี่ยพอไปเล่นกับพวกตัวทั่วไปเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสมบัติที่ดูเน่าไปเลยนะฮะ เพราะว่ามันแต้มสู้สมบัติชิ้นอื่นไม่ได้นั่นเองนะ ดังนั้นสมบัติชิ้นนี้ก็พูดตามตรงว่า buff มาก็ยังไม่โหดอยู่ดีนะ <laughs> คือแอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะ คือถ้าให้เปรียบเทียบกับโล่มันก็มีความคล้ายๆโล่นะ แต่ว่าถ้าเอาเรื่องแม่เหล็กเลยอะโล่มันก็ยังได้เปรียบกว่าไง แต่ถ้าเป็นเรื่องแต้มอะไรเงี้ย มันก็ถือว่าเป็นชิ้นที่พอใช้ได้นะฮะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดในอนาคตมีการเล่นเบรกกับตัวของผัดแคนดี้โคนอะไรเงี้ย ผมว่าสมบัติชิ้นนี้ก็สามารถหยิบมาใช้งานได้ดีขึ้นนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ปรับไอตัวแคนดี้โคนมาพร้อมกับสมบัติลูกบาศก์มาใหม่อะ มันก็ใช้งานอยู่ในระดับที่โอเคอยู่แล้ว แค่อาจจะรู้สึกว่าเออแต้มอาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่ แต่ patch เนี้ยก็รู้สึกว่าเออแต้มมันดีขึ้น เพราะว่าเขา buff base แต้มสมบัติมาให้ดีขึ้นนั่นเองเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้นอกจากเล่นกับแบล็คเบอร์รี่แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่นกับแคนดี้โคนด้วยละกัน โดยแคนดี้โคนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่นใน เอ็ม สาม นะฮะ เพราะว่าเราเคยเล่น เอ็ม สาม ตอนคลิปรีวิวแคนดี้โคนไปเมื่อเดือนก่อนถูกไหมล่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเอาไปเล่นกับแคนดี้โคนให้ดูว่าแต้มมันดีขึ้นมาประมาณไหนนะ ซึ่งแต้มถามว่ามันจะดีขึ้นมาเยอะไหมผมว่ามันก็คงดีขึ้นมาไม่เยอะหรอก เออถ้าพูดกันตามตรงนะ เพราะว่านั่นแหละ base แต้มมันน้อยนะฮะ ก็เลยเอามาเล่นให้ดูเนาะว่าเออเอามาเล่นคู่กับแบล็คเบอร์รี่ได้อะไรเงี้ย มันถือว่าเป็นสมบัติที่เอาจริงๆผมชอบนะ ส่วนตัวคือผมเป็นคนชอบสมบัติชิ้นนี้นะฮะ ก็เลยแบบแอบเสียใจนิดนึงที่มัน buff มาแล้วแบบไม่โหดเท่าที่ควรอ่ะ เออ มันแอบน้อยกว่าที่คิดไปนิดนึง ถ้าแบบแต้มต่อครั้งสี่ล้านอะไรเงี้ย เออผมว่ามันกำลังดีนะ แต่ว่านั่นแหละ ด้วยความที่มันเป็นสมบัติที่เน้นสายเยลลี่ เน้นเอาไป support ในการแบบเก็บเยลลี่ในด่านมากกว่าอะไรเงี้ย ดังนั้นถ้าเกิดเอาไปเล่นแล้วมันแบบสามารถเก็บเยลลี่ในด่านได้เยอะขึ้น มันก็เหมือนได้ส่วนต่างแต้มจากตรงนั้นที่หายไปจากแต้มจากสมบัติไง แต่นั่นแหละ ถ้ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์ขนาดนั้น มันก็จะกลายเป็นว่า base แต้มที่น้อยไป มันก็ทำแต้มได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนั่นเองเนาะ เออ ก็เป็นข้อเสียของสมบัติชิ้นนี้นะฮะ ถ้าสมมุติว่า base แต้มเขาให้สักสี่ล้านผมว่ามันจะกำลังดีนะ เพราะว่าตอนนี้คือสมบัติส่วนใหญ่มันต้องแต้มแบบห้าล้านสี่ล้านขึ้นบวกๆอะไรเงี้ย เออ ไม่งั้นมันอยู่ไม่รอดนะ อืม ก็เสียดายนะฮะ อ่ะโอเค ปิดท้ายไปสำหรับลำไยเนาะ ก็จบปิดท้ายไปที่ เก้าร้อยห้าสิบ ล้านนะผมก็สำหรับตัวของแบล็คเบอร์รี่แต้มมันก็ถือว่าพอได้นะ ถึงแม้ว่าตัวมันจะ buff มาเป็นปีแล้วก็ตามเนาะ โอเค เรามาต่อกันกับน้อง Candy Cone กันต่อนะผม ก็อย่างที่บอกไปว่าเซตที่จะเล่นเนี่ย ก็จะเล่นเป็นเซตแบบเดียวกับที่เคยเล่นไว้ก่อนหน้านี้เลยนะ part สองก็ใช้เป็นเซตเดิมเลย ถ้าเป็นคลิปเก่าที่ผมเล่นไว้เนี่ย ผมไปย้อนดูมาแล้วก็จบ แปดร้อยแปดสิบ พอดีนะฮะ ก็มาดูกันว่ารอบนี้คลิปนี้เราจะจบกันที่เท่าไหร่เนาะ ซึ่งตัวของลูกบาศก์เนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามัน buff มาเนี่ยแต้มมันก็ถือว่าดูดีขึ้นนะ ถ้าเทียบกับรอบก่อนก็แต้มขึ้นมาต่อครั้งก็น่าจะ หกแสน หรือ เจ็ดแสน ได้แหละโดยประมาณนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าขึ้นมาเยอะนะ แล้วลูกบาศก์เนี่ยถึงแม้ว่า base แต้มจะน้อยแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นสมบัติที่ผลิตเยลลี่ได้เยอะดังนั้น มันสามารถไป combo กับพวกเพิ่มคะแนนเยลลี่ได้ด้วยนะ ก็ถือว่าได้เปรียบตรงจุดนี้นะฮะ แต่นั่นแหละพอไปเทียบเรื่องแค่เรื่อง base แต้มอะไรเงี้ยมันสู้สมบัติอื่นๆไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงเนาะ แต่ว่าถ้ามันเอาไปใช้แบบในการดูดเยลลี่อะไรเงี้ยในด่านได้เยอะ หรือเอาไปเล่นกับ combo พวกตัวที่ไม่มีแม่เหล็กอะไรเงี้ยอย่างแบล็คเบอร์รี่หรือตัวน้องแคนดี้โคนที่มี combo ด้วยอยู่แล้วเนี่ย อันเนี้ยก็ถือว่ายิ่งได้เปรียบนะ เพราะว่ามันเป็นสมบัติที่ผลิตเยลลี่ได้เยอะแล้วก็มีออร่าแม่เหล็กด้วย มันทำให้เราเก็บเยลลี่ง่ายขึ้นเยอะนะ ยิ่งเอามาเล่นกับพวกตัวแบบเนี้ย ก็คือยิ่งได้ใช้ศักยภาพค่อนข้างแบบเต็ม max เลย แต่พอไปเล่นกับพวกตัวที่แบบไม่ต้องการอะไรเงี้ย หรือไม่มี combo หรือว่าไม่ได้ใช้เพื่อในการเก็บเยลลี่อยู่แล้วอะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเผื่อใครลืมนะ คือลูกบาศก์เนี่ยมันเคยมี passive เก่าที่จะช่วยเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดชิ้นละพันนะฮะ แต่ว่าโดนเอาออกไปตั้งแต่รอบก่อน แล้ว patch นี้ก็ไม่ได้กลับเข้ามานะ ไอ้ passive อันนะหายแล้วหายเลยนะฮะ แอบเสียดายเหมือนกันเพราะว่าไอ้ passive อันนั้นก็ทำให้ผมรู้สึกว่าลูกบาศก์อ่ะมันใช้งานได้แบบดีขึ้นนะ แอบอยากให้เอากลับมาเหมือนกันนะ หรืออย่างน้อยก็ควรแบบเพิ่ม base แต้มให้มันเยอะกว่านี้สักนิดนึงอะไรเงี้ย ผมว่าถ้า base แต้มมันสักสี่ล้านอ่ะเอออย่างที่บอกไปคือถ้ามันขึ้นมาสักอีกนิดนึงอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ base แต้มสมบัติอ่ะ เพราะว่าตอนนี้คือสมบัติมันอย่างอื่นคือแต้มมันแบบไปไกลมากไงสามล้านห้าทุกยี่สิบปีสำหรับผมผมมองว่ามันเป็นแต้มที่น้อยนะฮะในยุคนี้เนาะแต่นั่นแหละเนาะก็ด้วยข้อดีที่กล่าวไปมันก็เลยพอแบบ กลบๆได้บ้างหลักๆก็คือมันก็ไว้เล่นเฉพาะ combo ซะมากกว่านะดังนั้นถ้าสมมติในอนาคตมีการเล่นเบรกแล้วมีผัด candy cone มาอะไรเงี้ยสมบัติชิ้นนี้ก็มีโอกาสได้ใช้สูงนะหรือว่าบางผัดบางเบรกอะไรเงี้ยที่ใช้แบล็คเบอร์รี่เป็นตัวแทนได้ผมว่าก็แบล็คเบอร์รี่เอาไปเล่น combo กับลูกบาศก์ก็จะถือว่าแต้มจะดีขึ้นนะเพราะปัจจุบันจริงๆแบล็คเบอร์รี่ก็ได้ใช้ในเบรกบ้างนะอ่าเพราะว่ามันก็มีบางเบรกที่บางทีเราใช้แบล็คเบอร์รี่อ่ะเป็นตัวที่แบบสามารถใช้ทดแทนพวกตัวหลักได้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ผมมองว่าอ่ะการ buff ลูกบาศก์มาก็ถือว่าพวกตัวใน meta หลายๆตัวก็ยังค่อนข้างได้สิทธิประโยชน์อยู่นะหรือจะเอาไปเล่น combo เก็บเยลลี่ในด่านอย่างที่บอกไปอะไรเงี้ยแบบเจอด่านที่มีกองเยลลี่เยอะๆสเปซสปะเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วแบบเราทำจังหวะดีแล้วจังหวะลูกบาศก์ดีอะไรเงี้ยผมว่ามันก็น่าจะเอาไปไป support ตรงนั้นได้นะเอออันนี้ก็เดาๆเอานะแต่ณตอนนี้ก็คือในชิงถ้วยเนี่ยแน่นอนว่ามันสู้สมบัติอื่นๆไม่ได้นะแต่ก็เอามาเล่นขำๆได้นะเออหรือจะเอาไปเล่นแบบ combo ดูดเยลลี่ใน เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ก็อาจจะพอเอาไปสนุกสนุกได้นะแต่ว่าอันนี้ผมก็ไปลองมาให้แล้วนะคือผมปะไปลองเซตพีทที่ใส่เป็นตัวของของขนมข้าวเหนียวใน เอ็ม สอง ดูแล้วก็ใส่ลูกบาศก์ไปช่วยก็คือแบบเก็บเหรียญในด่านได้แทบจะทั้งหมดเลยแต่ว่าแต้มจบน้อยกว่าไอ้สมบัติทำแต้มที่มันเป็นแบบขวดสารเคมี X กับไอ้จรวดกระดาษสีอะแต้มน้อยกว่าประมาณเกือบสิบล้านนะ <laughs> ดังนั้นมันก็เป็นการบอกบอกชัดเจนว่าเออต่อให้แบบดูดเยลลี่ได้เยอะแค่ไหนแต่ถ้าไม่ combo อะไรเงี้ยหรือว่ามันไม่คุ้มจริงๆอะไรเงี้ยมันก็แต้มน้อยนะเออดังนั้นสมบัติชิ้นนี้ก็คือเฉพาะตัวจริงๆที่มี combo ซะมากกว่าหรือเอาไปเล่นกับการเก็บเยลลี่แบบที่มันจังหวะดีจริงๆอะไรเงี้ยอ่ะมันถึงจะใช้ได้ผลนั่นเองนะอ่ะโอเคก็ใช้ skill สุดท้ายไปสำหรับผัดสองสายใหม่นะมาดูกันว่าจะจบเท่าไหร่นะอย่างที่บอกไปว่าคลิปก่อนผมจบแปดร้อยแปดสิบพอดีเนาะคลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะฮะโอเคก็จบที่แปดแปดเจ็ดเนาะก็เกือบเกือบแปดแปดแปดนะเท่ากับว่าแต้มเนี่ยผมคิดว่าสุทธิก็น่าจะขึ้นมาประมาณเกือบเกือบสิบล้านเนาะสำหรับตัวของลูกบาศก์นะฮะโอเคก็เดี๋ยวเราไปสรุปปิดท้ายเพิ่มเติมนิดหน่อยกันละกันเนาะในการอัปเดตนี้เนี่ยที่อัปเดตเพิ่มเข้ามานอกจากการอัปเดตตัวของสมบัติลูกบาศก์แล้วเนี่ยกิจกรรม Power Puff ก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานะอย่างแรกเลยก็คือมีการเพิ่ม skin collab เข้ามาก็จะเป็น skin ของ Blossom Bubble Buttercup แล้วก็ skin เยลลี่ของทั้งสามตัวนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครสะสม collab ครบทั้งหมดเลยเนี่ยทั้ง skin คุกกี้สัตว์เลี้ยงแล้วอัพเลเวลเต็มหมดเลยเนี่ยเราจะได้เป็นตัวของรางวัลเป็นฉายาระดับ Ultimate แล้วก็เป็นตัวของล็อบบี้นะฮะก็ล็อบบี้เนี่ยมีความพิเศษก็คือเราสามารถวางคุกกี้ได้สูงสุดถึงสามตัวนะส่วนกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเล่นตัวของ challenge สุดอลเวงนะฮะไอ challenge สุดอลเวงอันเนี้ยก็จะเป็นตัวของการเอา challenge สุ่มมาปนๆกันแล้วก็เอา power puff มาวิ่งสลับสลับกันไปเนาะก็ถ้าเก็บครบเนี่ยก็จะได้ฉายามาด้วยนะส่วนกิจกรรม title เนี่ยก็มีการเพิ่ม stage สี่ stage ห้า stage หกเข้ามาเนาะอีกอย่างหนึ่งปิดท้ายให้ก็จะเป็นในส่วนของคุกกี้แห่งปีนะฮะคุกกี้แห่งปีตอนนี้ก็เข้าสู่สายสาขา epic กันแล้วเนาะก็อย่าลืมมาโหวตกันตอนนี้ก็คือผ่านกันไปสองรอบแล้วนะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนอะด้วยความที่ patch นี้คือตอนแรกผมว่าจะทำสำรวจ patch แหละแต่ว่า patch ก็อย่างที่บอกไปมันมีอัปเดตมาแค่พวกกิจกรรมนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็เล่นเซตที่มีสมบัติลูกบาศก์ให้นิดหน่อยละกันเนาะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย